ที่เห็นว่าเป็นข้อดีจากศาสนาใช่ไหมครับที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้
เออ อัน อันไหนก็ได้ ส เรามองเราว่า เราอยากพัฒนาจุดไหนอะ
ตอนนี้ที่ผมอยากพัฒนาก็คือเรื่องความขยันกับความโกรธครับ
อืม อืม จะเอาไหนขยันหรือโกรธ เธอโกรธใคร?
ว่าทั้งคือของผมครับอาจารย์ครับส่วนมากผมจะโกรธผมจะรู้สึกโกรธคนที่เอาตรงๆคือผมโกรธคนโง่ครับอาจารย์
เออ <laughs> เออ มันเป็นยังไง? <chuckles>
คือไอ้จุดนี้มันมันเป็นมาจากอัตตาในตัวเราที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะจะมีความรู้สึกว่าทำไมคนอื่นยังไม่พยายามหนอทำไมคนอื่นยังทำแค่นี้ยังทำไม่ได้หนอยังไม่อดทนหนอ
<chuckles> เออ เออ
ทำไมเรื่องแค่นี้ไม่พยายามเรียนรู้หนออะไรเงี้ยคือ
เออ ๆ
คือมันเป็นการคาดโทษตัดสินคนอื่นตลอดเวลาอันเนี้ยความโกรธของผมมันมันก็ยังมีอยู่แล้วมันก็มีเยอะ
เออ อืม
ด้วย
อือ ๆ
ผมก็รู้สึกว่าหลายหลายครั้งความโกรธของผมนี่มันมันมันใช้เพื่อเพื่อการทำลายล้างไปซะส่วนใหญ่มันไม่ได้ใช้เพื่อโกรธในสิ่งที่แบบควรจะโกรธนะฮะ
เออ แล้วทำไมเขาถึงโง่ อ้าว ถ้ามองไปอะ สมมุติว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้แหละ แล้วเรารู้ อย่างเงี้ย อา คุณเข้าใจไหมว่าทำไมเขา เขาถึงไม่รู้
คือไอ้เรื่องโง่ของผมมันไม่ใช่เป็นโง่เชิงวิชาการนะครับอาจารย์ไม่ใช่ว่าโง่รู้
ไม่ใช่คนอื่นที่คุณโกรธอะ
เรื่อง
คุณโกรธคนนี้ว่าทำไมแค่นี้ก็ไม่รู้ ทำไมโง่ อย่างเงี้ย อา
ใช่ครับอาจารย์
แล้ว แล้ว แล้วคุณเข้าใจไหมว่าทำไมเขาโง่
ที่
อ้าว
มันผมว่าการที่เขาโง่เนี่ยคือเขาเลือกที่จะโง่
อา
เพราะว่าไม่มีมนุษย์คนไหนเนี่ยผมว่าไม่มีผมในความเชื่อผมนะอาจารย์คือผมว่าเชื่อไม่มีมนุษย์คนไหนที่ที่เขาเนี่ยไม่มีศักยภาพเพียงพอเพียงแต่ว่าเขายังไม่เห็นจุดมุ่งหมายของตัวเอง
อืม อืม
บางคนบางคนอย่างที่ผมบอกว่าโง่นี่บางคนก็เป็นคนที่เรียนเก่งนะฮะเป็นคนที่เรียนเก่งแต่เขาโง่เพราะเขาไม่ได้เรียนเพราะว่าเขาอยากรักในการเรียนเขาเรียนเพราะว่าเขาอยากได้เกรด
อืม อา ๆ เขาไม่เข้าใจอา
อยากได้ ฮะเขาไม่ได้หาเขาไม่ได้หาสาระสำคัญของมันนะ
อืม เขาไม่เข้าใจจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของการเรียนใช่ไหม?
ครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนไม่ว่าจะเป็นชีวิตไม่ว่าจะเป็นครอบครัวอะไรต่างๆและที่ผมรู้สึกโกรธก็คือว่าผมรู้สึกโกรธว่าเราไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้แล้วหลายๆครั้งเราก็พยายามที่ปฏิเสธที่จะช่วยเขาด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเขาสอนไม่ได้เราก็จะไม่สอนเรารู้สึกว่ามันท้อครับอาจารย์
อืม อา อา <chuckles> คุณโกรธตัวเองเหรอ คุณไม่ได้โกรธเขาว่าเขาโง่เหรอ?
มันก็โกรธตัวเองด้วยเนี่ยครับอาจารย์เพราะว่ามันท้อมันรู้สึกท้อ
<chuckles> อ้าว ระหว่างโกรธตัวเองกับโกรธคนอื่นเนี่ย
ความโง่
คุณโกรธอันไหนมากกว่ากัน?
ของผมนะครับ
เออ
ของผมว่าไอ้โกรธตัวเองนี่เกิดขึ้นยากแต่โกรธคนอื่นนะมันเกิดขึ้นง่ายกว่า
อา คุณก็ไปโกรธเขาว่าทำไม ข แค่นี้เขาก็ยังไม่เข้าใจ อย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะ?
นะครับบางครั้งผมก็โกรธคือผมเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์แต่บางครั้งผมก็รู้สึกโกรธว่าทำไมคนเราถึงเห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้ว่าทำไมคนเราถึง ถึงยอมทำร้ายชีวิตคนอื่นเพื่อบางสิ่งบางอย่างได้ขนาดนี้ทำไมคนเราไม่มีความเมตตาสงสารคนอื่นขนาดนี้
เออ
แต่ถ้าเอาความเป็นจริงถ้าพิจารณาแล้วทุกๆคนก็ต้องรักชีวิตตัวเองเป็นอันดับแรกอะมันเป็นเรื่องปกติ
เออๆ อา
ครับ
ทำไมทำไมเขาคิดไม่ได้
แต่แต่พอ
อย่างงี้ใช่ไหม คุณ คุณ คุณโกรธเขาหรือคุณเสียดายแทนเขาว่า โอ๊ย ทำไม ทำไมคิดได้แค่นี้เนาะ อย่างเงี้ย เอาให้แน่นะว่าโกรธหรือว่าเสียดาย หรือ
มันมันโกรธครับอาจารย์อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นคืออารมณ์โกรธเลยครับมันโกรธ
<chuckles> เหรอ เออ ถ้าเสียดายมันก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าเสียดายก็ยังว่า มีความเมตตาซ่อนอยู่ คุณจะไปโกรธเขาว่า ทำไมเขาคิดไม่ได้ ทีนี้ ถ้าเราพยายามเข้าใจนะว่า ทำไมคนนี้คิดไม่ได้ หรือทำไมคนนี้ถึงไม่รู้ อย่างงี้ คุณมีคำอธิบายไหม ถ้าไม่มีคุณครูจะอธิบายให้คุณ
สำสำหรับผมครับอาจารย์ครับ
อืม ๆ
คือหลังๆมาผมก็เริ่มคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาของชีวิตของแต่ละคนที่แบบว่า
อา
กว่าคนเราจะตกตะกอนมาแต่ละคนมันเวลามันไม่เท่ากันว่ามันจะช้าจะเร็ว
ใช่ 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 <chuckles> แล้ว แปลว่าหลัง ๆ คุณก็เริ่มคิดได้เหมือนกัน เนาะ เออ
ใช่ครับ
แล้วมีปัจ ปัจ ปัจจัยอื่นอีกไหม? อืม
โอ้ปัจจัยนี้มันมีต้นเหตุมาจากสมัยก่อนผมเป็นคนอารมณ์ร้อนครับอาจารย์ครับเป็นคนอารมณ์ร้อนมากแล้วก็เป็นคนชอบคือสมคือสมัยก่อนกับตอนนี้มันมันคนละขั้วกันนะครับอาจารย์ครับเพราะว่าสมัยก่อนเป็นคนชอบความรุนแรงแล้วอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายโกรธง่ายโกรธนานด้วยแล้วก็ชอบใช้กำลังนะสมัยเรื่องชกต่อยเป็นเรื่องปกติครับสมัยก่อน
เออ เออ เกิดจากอะไร สิ่งแวดล้อมหรือครอบครัว หรือคุณเอง
ตัวผมเองเลยครับไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยครับ
<chuckles> เหรอ เออเออ
ครับ
แต่ถ้า แต่ถ้าตามทฤษฎีของ Sigmund Freud เนี่ยนะ มันก็มีสัญชาตญาณของความโหดร้ายทุกคนแหละ เนาะ Sigmund Freud นี่จะเน้นสัญชาตญาณ ค คนเนี่ย คนก็ไม่ต่างจากสัตว์นะ คนจะต่างจากสัตว์ได้ก็ด้วยการฝึกฝนพัฒนา เพราะฉะนั้นก็มีสัญชาตญาณของความก้าวร้าว สัญชาตญาณทางเพศ สอง อันนะคะ ทีนี้ เอ่อ คุณโอเคแหละ คุณ คุณ คุณก็ เกิดจากตรงนั้น ก็ดีนะคุณยังเปลี่ยนเนาะ จุดเปลี่ยนของคุณคืออะไรอะ อยู่ ๆ คุณมาเปลี่ยนได้อะ มี มีอะไรที่ ที่ทำให้คนโมโหร้าย คนก้าวร้าวเนี่ย กลับมาคิดได้อะ
จุดเปลี่ยนนะครับอาจารย์ครับจุดเปลี่ยนก็คือว่าจุดเปลี่ยนมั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 นมาจากตัวหนังสือบรรทัดเล็กๆแค่แค่ไม่เกินสองประโยคหรือสามประโยคเองมั้งครับอาจารย์ครับทุกวันนี้ผมยังจำได้เลยครับเขาเขาบอกว่าเราไม่สามารถที่จะถางหนามให้หมดไปทั้งโลกได้แต่เราสามารถใส่รองเท้าได้
ค่ะค่ะ อาๆ อา เออ ๆ ๆ
ว่าผมก็พิจารณาอยู่ว่าอันนี้บางครั้งมันก็อาจจะมีข้อเสียด้วยเนื่องจากว่าหลังๆผมก็เริ่มจะอิกนอไป เพราะว่าไอ้ความโกรธผมที่มันสมัยที่ผมเรียนอยู่มันมันเป็นความโกรธที่มาจากว่าเอ้ยทำไมกฎระเบียบแค่นี้ก็ทำไม่ได้ทุกคนต้องเคร่งกฎระเบียบนะทุกคนต้องทำตามข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ทุกคนต้องทำตามกฎอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่พอทำไม่ได้ผมก็รู้สึกโกรธมันอาจจะเป็นความดีที่ผมรู้สึกว่าผมทำได้แต่ว่าโกรธคนอื่นที่คนอื่นทำไม่ได้ด้วยศักยภาพของแต่ละคนแต่ตอนนี้ผมเริ่มเริ่มมาคิดว่าแล้วไปยุ่งอะไรกับเรื่องของชาวบ้านขนาดนั้นไปคิดว่า
อืมอือๆ เออ อืม อา เออ เออ <chuckles> เออ ๆ เออ คุณอือ
ว่า
ๆ
ชีวิตใครก็มันเนี่ยมันก็มันก็มีความเป็นปัจเจกมากขึ้นนะอาจารย์
อืม อืม ตอนแรกเพราะคุณเปรียบเทียบไง เปรียบเทียบอยู่ตลอดว่า เอ่อ เราได้เขาไม่ได้ อะไรยังไง อย่างเงี้ยนะคะ อืม ตอนหลัง ตอนหลังคุณ คุณก็ไม่เปรียบเทียบ มันก็เบาลง แต่ว่าก็ยังมีความรู้สึกนั้นอยู่ใช่ไหมคะ? อืมเออ
ใช่ครับ
ๆ
ใช่ครับ
ทีนี้
ทุกวัน
อ่า ทุกวันนี้เป็นไง?
ทุกวันนี้ผมก็หลีกเลี่ยงครับเพราะแต่ก่อนผมมักจะได้รับไอ้พวกเป็นหัวหน้าเป็นอะไรเป็นพวกดูแลกฎระเบียบอะไรพวกนี้เป็นประจำแต่ทุกวันนี้ผมลดลงคือผมหลีกเลี่ยงไม่รับงานพวกนี้เลยก็คือว่าเพราะว่ามันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราดูแย่ทางสภาพจิตใจเรานะครับผมก็จะไม่ไม่รับงานที่ต้องดูแลคนอื่นต้องควบคุมกฎต้องอะไรพวกนี้อีกเลย
<chuckles> เออ อ้าว มันจะไม่เป็นการหนีเหรอ ฮะ?
มันผมรู้สึกว่าตอนตอนแรกผมรู้สึกว่าการดูเป็นเหมือนคนไปควบคุมคนอื่นมันดูเหมือนเท่มันดูเหมือนได้ชี้นำทางชีวิตคนมันดูเหมือนได้ช่วยเหลือแต่ไปมาผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ช่วยเหลือใครเลยผมแค่ตอบสนองความต้องการของผมเองที่บอกว่าเออกูดีแล้วพวกมึงยังเลวอยู่
อืม เออ อืม เออ อืม <chuckles> ตอนหลังก็เลย
มัน
ไม่ ไม่ยุ่งเลย มัน มันสุดโต่งไง มันสุดโต่ง มันขั้ว ขั้วหนึ่งก็คือ เออ เนี่ยต้องอย่างงั้นอย่างงี้ ส อีกขั้วหนึ่งเนี่ยมัน มันไม่ยุ่งไม่สนแล้ว อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ทำไงเราถึงจะกลาง มันยุ่งในคนที่ควรยุ่ง ช่วยในคนที่ช่วยได้เนาะ ไอ้ช่วยไม่ได้ก็ ก็แล้วไป มันจะได้ประโยชน์มากกว่าไหม ได้ประโยชน์มากกว่าแบบคิดเลยว่าไม่ยุ่งไม่ช่วย อย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ได้ ได้ อ อันนี้ครูถามนะ <chuckles> มันจะได้ประโยชน์มากไหม ทั้ง ๆ ที่คุณเนี่ยเป็นคนที่รู้จักคิด มีความรู้ มีอะไรทุกอย่างเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นความรู้สึก ครูย้อนไปคำถามที่ครู ครูไม่ได้ถามเล่น ๆ นะว่า เอ่อ ครูอยากให้เราเมตตาน่ะ ช่วยได้ก็ช่วย แต่ช่วยไม่ได้ ช่วยเต็มที่เสียก่อนเนี่ย ถ้าไม่ได้แล้วค่อยว่ากัน อย่างเงี้ย เนาะ จะทำได้ไหม ถ้าทำได้นี่มันจะมีประโยชน์มากเลย เพราะ เพราะฟังแล้วเนี่ยคุณเป็นคน คุณก็เป็นคนดีอะนะ คุณก็เป็นคนดี เป็นคนมีความรู้ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเหมือนว่า อ ไม่ต้องท้อที่ ที่จะช่วยคนไง ให้ ให้ ให้มีอะไรล่ะ เหมือนพระพุทธองค์ไง พระองค์ก็ท้อเหมือนกันนะว่าคนมันต่างกัน มัน มันก็สอนยาก แต่ท่านก็ยังช่วยอะ มันก็มีได้ บ้าง ไม่ได้บ้าง ได้มาคนหนึ่ง ร้อย คนได้มาคนหนึ่งที่เข้าใจเนี่ย ที่ฉลาดขึ้นเนี่ย มันก็สุดยอดนะ ครูว่ามันเป็นบุญใหญ่ หรือว่าไง?
ทุกวันนี้ผมก็มีเทคนิคเหมือนกันนะครับอาจารย์ก็คือว่าเราเราจะเลือกช่วยแบบว่าโดยไม่สนว่าว่าเป็นใคร
เออๆ เออ
พอเราช่วยเสร็จเราก็ตัดสัมพันธ์ไปเลยก็คือว่าเราตัดไปเลยว่าเราไม่คิดถึงคนนั้นอีกแล้วเราได้ช่วย
รับ ของพี่บุ๋มออกไปรับข้างนอกอ๋อคุณก็มีช่วยอยู่โดยมีเทคนิคใช่ไหม
ครับผมก็คือเราก็ใช้วิธีการเพื่อว่าการกระทำของเราเราได้ทำไปแล้วส่วนผลจะเกิดขึ้นยังไงนั้นเราเราไม่รู้แล้วเราไม่ได้สนใจผลที่เกิดขึ้นแล้วแต่
อา ก็โอ้อย่างนั้นดีอย่างนั้นดีนะก็ก็แปลว่าคุณก็มีมีเมตตาอยู่ที่จะอยู่ว่า
เราช่วยไปแล้ว
อ่า ผมมี อ่า คำคม <chuckles> ไม่รู้ว่าจะคมหรือเปล่า
<laughs>
ก็คือว่าอยากจะให้เราเนี่ยเรียนรู้ว่า เราไม่สามารถที่จะเอาดินไปถมหุบเหวอะไรได้ทั้งหมดในโลกหรอก เพราะว่าในปกติของ ของความเป็นโลกเนี่ย มันก็จะมีเหว มันก็จะมีพื้นที่ราบ
อืม
มันก็จะมีภูเขา
อืม
บางคนเนี่ยก็อยากจะเอา เอาดินเนี่ยไปถม เขาบอกว่า เออ คนนี้ยัง ยัง ยังไม่ดี ก็จะเอา เอา เอาดินไปถมให้มันแบบเป็นพื้นที่ราบ แต่เราก็คิดว่ามันเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งว่า "โลกไม่ได้วุ่นวายหรอก มีแต่เรานั่นแหละที่วุ่นวาย" <chuckles> ถ้าเรายัง
<laughs>
ยัง ยัง ยังฝืนกระแสความเป็นกฎของธรรมชาติเนี่ย เราก็จะ จะ จะอยู่ จะอยู่ยาก แต่ว่าถ้าเรายิ่ง ยิ่งรู้สึกว่า เออ คนอื่น ถ้า ถ้า ถ้าเห็นว่าคนอื่นโง่เนี่ย เราไม่ควรที่จะไปโกรธ เพราะว่ายังไง เพราะว่ายิ่ง ยิ่งคนโง่ ใช่ไหม เขาก็จะไม่ค่อยมีหนทางในการที่จะพัฒนาตนเอง เรายิ่งจะต้องสงสาร ผมคิดว่าถ้า ถ้าคิดไปคิดมาเนี่ย มันยิ่งจะต้องสงสารกันและกัน เพราะว่าโดยปกติแล้วมันก็มีความ ความโง่อยู่แล้วแหละ แล้วถ้ายิ่งโง่ไปอีกนี่ยิ่งน่าสงสารมาก
ใช่เออ
<chuckles> ไม่ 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 ไม่ควรที่จะไป ไปโกรธหรอก แต่ว่าโกรธ
เออ
โกรธได้ไหม ก็โกรธได้แหละ แต่ว่าก็ให้ ให้มันระงับได้ ได้ด้วยความแบบรวดเร็ว
เออ
อืม แล้วก็ไปสงสารเขา เขามากกว่า เพราะว่าคนที่โง่หรือว่าหาทางออกยังไม่ได้เนี่ยมันน่าสงสาร
เพราะเพราะเพราะโกรธเนี่ยมันส่งผลถึงเราไงครูต้องถามครูครูถึงถามคุณว่าคุณโกรธเขาแล้วคุณคุณก็โกรธตัวเองด้วยใช่ไหมล่ะ ซึ่งซึ่งมันก็ส่งผลนะในในเชิงจิตวิทยาเนี่ยพอพอโกรธแล้วสารทุกข์มันจะหลั่งออกมาในสมองของเรา ทำให้เราเนี่ยแหละเราเครียดปวดหัวปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะงั้นถ้าเมตตาเนี่ยสารสุขมันจะหลั่ง ถ้าแค่เปลี่ยนจากจากโกรธเป็นเมตตาเนี่ย สารสุขมันจะหลั่งแล้วเราจะทำให้เราเบิกบานสบายใจด้วย เพราะฉะนั้นครูครูอยากให้คุณมีความสุข <chuckles> แล้วก็ ช่วยได้ช่วยอย่างเงี้ยนะเมตตาเมตตากรุณาไงมุทิตาอุเบกขาถึงแม้ช่วยไม่ได้เราก็จะมีตัวสุดท้ายไงคือตัวอุเบกขาตามกรรมของเขานะคะคนโง่เขาก็ก็ก็มีกรรมเยอะอย่างที่ไซยูว่านะเขาเขาก็น่าสงสารนะ
อืม
แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีใครอยากโง่มีใครมีคนอยาก อยากนั้นแต่เขาไม่รู้วิธี
อืม
อืม ครู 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 ครูให้ประสบการณ์ครูนะ ครู ครูไปเรียนปริญญาโทที่ ที่ฟิลิปปินส์เนาะ ครูก็อยากเก่งภาษาอยู่นะ แต่ครู ครูยิ่งเปิดดิก ยิ่งอ่าน ยิ่งอะไร ครูยิ่งสับสนอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ครูก็อยากอยู่ ไม่ใช่ไม่อยากนะ ครูเลยรู้วิธีว่า เออ ครูวางดิกวางอะไรเลยนะ ครูไปกับเพื่อนแล้วครูก็คุยกับเพื่อน แล้วให้เพื่อน brief ให้ฟังนะ เอา เอาสั้นๆ เอานิดเดียว เอา เอา เอาประเด็นใหญ่ๆเท่านั้นอะไรเงี้ยนะคะ พอ พอนั้นเราครูก็เริ่มเข้าใจศัพท์เสิร์ฟอะไรเงี้ย แล้วเราไม่ต้องใช้ศัพท์ยาก ใช้ ใช้ศัพท์ง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอยาก อยากเก่งไหมก็อยากเก่งทุกคน <chuckles> อยากดี อยากดี อยากอะไร โจรบางคนเขาก็ โจรก็ยังกลับใจเลย บางคนเขาก็เนาะ มันเป็นช่วงชีวิตอย่างที่คุณว่านั่นแหละว่า จุดของแต่ละคนน่ะต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสเขายังจังหวะเขายังมาไม่ถึง <chuckles> หลานครูไงเกเรไม่เรียนหนังสือไม่อะไร โอ้ย ทุกคนก็ประณามไม่ ไม่รับอย่างเงี้ย แต่ครูก็คุยอยู่นะ ครูบอกว่ายัง ยังไม่ถึงเวลาเขา ตอนหลังเขาไม่จบมหกนะ ไปเรียนการอะไรนะ ศึกษานอกระบบอะ อะไรนะ กศน
กศน
แล้วไปเขาสวย <chuckles> ไปสอบแอร์ได้ เรียนไม่เก่ง ไปติวภาษาภาษาสอบแอร์ได้ อุ้ย เดี๋ยวนี้ใครๆก็ชื่นชมเขา มันยังไม่ถึงจังหวะ เพราะฉะนั้นว่ากันไม่ได้เนาะ <chuckles> หรือว่าไง ฟังอยู่เปล่า
อืม
สายหลุดไปยัง
ฟังอยู่ครับผม
<chuckles> แต่คุณ คุณ อ่า คน อ่า คุณมีเสน่ห์นะ ใครๆก็บอกคุณเก่ง คุณ คุณ คุณพูดดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นใคร คน คนชอบคุณหลายคนน้องๆชอบคุณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือข้อดีของคุณนะ นี่คือเสน่ห์ของคุณ แล้วคุณพูดเวลาคุณพูด คุณอธิบายอะไรเนี่ย เข้าใจง่ายนะ เพราะฉะนั้น <chuckles> อย่ารำคาญที่จะ ที่จะอธิบายให้คนอื่นฟัง อาจจะคน คนนี้อาจจะอธิบายสามครั้งเข้าใจ แต่บางคนอาจจะห้าครั้ง บางคนอาจจะสิบครั้งอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่แน่นะ ครั้งที่สิบก็อาจจะปิ๊งก็ได้ ว่าไหม เห็นด้วยไหม <chuckles>
ของของผมของผมก็หลังๆผมก็อาจารย์แกคืออาจารย์อาจารย์ที่สอนผมอีกอีกคนหนึ่งครับอาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์แกบอกว่าผมฟุ้งเกินไปแกก็อยากคืออาจารย์แกเป็นอาจารย์ที่เกี่ยวกับจิตตภาวนาอะไรพวกนี้ครับอาจารย์ครับ
อ่า เออเออ เออ
ก็บอกให้ผมหัดทำจิตตภาวนาบ้างจะได้ไม่ฟุ้งจะได้ให้จิตอยู่กับจิตตัวเองบ้างไม่ได้สอดสายไปเรื่องคนอื่นไม่ได้ไปสนใจ
เออ อืม
มันก็ดีขึ้นนะครับอาจารย์ครับว่า
เออ เออดีแล้ว
ความ การฟุ้งไปทั่วของเรามันมันก็ดีขึ้น
อืม อืม อืม
ก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วหลังๆมามันมันก็หนักขึ้น
แปลว่าอะไรหนัก
<laughs> มันหนักไปแบบว่านี่มันแปลว่า
ทำไมมันหนักขึ้นยังไงครับ มันเหมือนจะดีขึ้นหรือเปล่า
ช่วง ช่วงช่วงโควิดเนี่ยปกติเขาคนจะเหงาใช่ไหมฮะ
อา
แต่สำหรับผมอะผมคิดว่าผมอ่ะโอเคเพราะว่ามันปราศจากผู้คนมันเหมาะกับการทำจิตภาวนาดีมันเงียบมันสงบ
อืม อา
มันทำให้เรารู้สึกอยากอยู่คนเดียวอยากอยากที่จะแบบอยู่คนเดียวไปมันก็มีความสุขแล้วไม่ต้องพูดไม่ต้อง
อืม อืม
จา
อืม
ทำจิตภาวนาเองมันก็มีความสุขดีอะไรเงี้ย
อืม ก็ ก็ดีนะ อยู่คนเดียวก็อยู่ได้ แต่ว่า once เมื่อมีใคร สอนคนอื่นก็สอนได้ อย่างเงี้ย เนาะ ตามจังหวะไง ตามกาลเทศะ ใช่ไหม อยู่คนเดียวได้อะดี อยู่เลย พอคุณเข้าใจอะไรได้เยอะ ๆ แต่เมื่อคุณเจอคนบางคนที่ ที่เขาอยากให้คุณสอน หรือว่าเขาโง่ ๆ มา แล้วเราพูดนิดหน่อยแล้วเขาเข้าใจเนี่ย มันก็เป็น ส่วนที่ดี เนาะ เออ
ครับผม
เออ <chuckles> มีอะไรอีกไหม?
ก็ชื่นชมนะครับ ทำทำดีแล้วก็ทำ
อืม
ทำต่อไปครับอืม
อืม อืม
บางทีมันก็ บางคนก็อาจจะรอคำตอบ หรือว่าบางอย่างที่เรา ที่ ที่เราแบบคิดว่าเราแบบไปตัดสิน หรือว่าประเมินเขาว่า เขาแบบโง่ อะไรแบบนี้ เขาก็อาจจะไม่ได้รับโอกาสในการที่จะ ด ได้รู้ได้ฟังจากเรา ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดี ทำให้เขาแบบพลิกชีวิตอะไรก็ได้นะครับ อย่าไป
อืมอย่าประเมิน <chuckles>
ใช่ เพราะว่าแต่ก่อนเราก็ เราก็เป็นคนอะไรแบบมีความโกรธรุนแรง
<chuckles>
อะไรแบบนี้ เราก็ได้รับคำแนะนำจากคนนั้นคนนี้
เออ ใช
หรือว่าแบบประโยคแค่แบบ
่
สอง ประโยค สาม ประโยค หรือว่านิดหน่อยเอง
เออ
เราก็ยังสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ขนาดนี้นะครับ
เออ ไม่แน่นะ คนที่ได้ฟังคุณอาจจะ อาจจะเปลี่ยนได้
ใช่ๆ
ก็เยอะอืม เนาะเราเราก็ไม่แน่
อืมโอเค
อืม
ครับ
นะ ก็ขอให้เมตตาต่อไป <chuckles>
อืม
โอเคไหม?
ครับอาจารย์ครับ
<chuckles> ขอบคุณมาก ขอบคุณที่โทรมา ครูเป็นกำลังใจให้นะ คุณเนี่ย อ ช่วยเหลือคนเยอะ ๆ <chuckles> ได้บุญเยอะ <chuckles> โอเคนะคะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดี